คอลัมน์หมายเลข 7 วันนี้เร่งตรวจสอบ กรณีในทุนผู้บุกรุก สร้างรีสอร์ทรุกล้ำอ่างเก็บน้ำห้วยสำราญที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งจนถึงขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี เนื่องจากยังกังวลเรื่องข้อกฎหมาย คุณจิรเมธกลับวงลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้มีรายงานครับ
อันนี้ลำห้วยสำราญภาพถ่ายทางอากาศนะครับของผู้บุกรุกทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดประมาณ 39 รายตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดสีแดงก็อยู่ระหว่างขั้นตอนของกรมชลประทานที่ต้องดำเนินการต่อไป แต่ก็ต้องศึกษาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ
รีสอร์ทพักแรมที่ด้านหน้าเป็นลานกางเต็นท์กับร้านอาหารวิวสวยตระการตาบริเวณริมอ่างเก็บน้ำห้วยสำราญตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษที่เห็นอยู่นี้หากจะมองแต่ภายนอกคงดูเป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนหย่อนใจแต่แท้จริงแล้วได้สร้างรุกล้ำหมุดหลักเขตที่กรมชลประทานได้ปักเอาไว้เมื่อปี 2563 โดยมีเจ้าของพื้นที่คือกรมป่าไม้และช่องโหว่ส่วนหนึ่งมาจากการที่หลักเขตถูกนำมาปักช้าเป็นเหตุให้นายทุนหยิบยกมาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อแสวงหาผลกำไรเข้ากระเป๋าตนเอง คอลัมน์หมายเลข 7 ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดศรีสะเกษเบื้องต้นพบว่าความผิดตรงหน้าชัดเจนเกินกว่าที่จะมีข้อโต้แย้งเสมือนนายทุนมองไม่เห็นหลักเขตที่ปักเอาไว้โดยปปช.ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเพราะเหตุใดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงไม่มีการสั่งระงับการใช้พื้นที่
จากการมาลงพื้นที่ด้วยนะคะ ก็เห็นว่ามันมีการย้ายหลักเขตออกมาจากจุดที่จุดเดิมที่มีหลักเขตอยู่นะคะ มันก็ส่อให้เห็นว่ามีเจตนาที่จะบุกรุกชัดเจนอ่ะในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากปัญหามันเป็นปัญหาที่เกิดมาก่อน หน้านี้ยาวนานนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนมือการบุกรุกที่เปลี่ยนมือมานะคะก็เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนย้ายหลักเขตแต่เมื่อเราเห็นแล้วเนี่ยว่ามันมีการล่วงละเมิด บุกรุกชัดเจนเนี่ยก็น่าจะมีการระงับ การใช้พื้นที่ที่ถูกบุกรุกลงก่อนนะคะในส่วนการรื้อถอนหรือว่าการดำเนินคดีอย่างอื่นเนี่ย ค่อยมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
จากข้อมูลยังพบว่าปัจจุบันสัญญาเช่าพื้นที่บริหารจัดการน้ำกับกรมป่าไม้ได้หมดลงไปแล้วตั้งแต่ปี 2564 โดยขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการยืดระยะสัญญาความคลุมเครือดังกล่าวจึงกลายเป็นคำถามสำคัญว่าหน่วยงานใดกันแน่ที่ควรเข้าไปดำเนินการทางกฎหมายกับผู้บุกรุก
กรมชลประทานโดยเฉพาะชลประทานศรีสะเกษเนี่ยเราไม่มีนักกฎหมายนะมีแต่ช่างทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นการทำอะไรตรงนี้เราต้องละเอียดอ่อนเพราะถ้าเราทำอะไรไปที่ไม่ถูกต้องเราก็ผิดกฎหมายอีกตรงนี้มันจะมีปัญหากฎหมายไหมระหว่างรอยต่อเพราะหมดอายุเมื่อปี64ตรงนี้ปี66 2 ปีละใครจะทำงานยังไงใครจะทำยังไงตรงนี้แต่กรมชลประทานก็ survey ได้มีการสำรวจตรวจสอบตามที่นำเรียนไปแล้วแต่การดำเนินคดีเนี่ยในเมื่อหมดอายุความไปแล้วเนี่ยใครจะดำเนินการตรงนี้ผมกลัวปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นต้องอาศัยนักกฎหมายที่รู้จริงมากกว่าครับ
อีกประเด็นสงสัยคือระหว่างที่นายทุนกับชาวบ้านกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นั้นเหตุใดจึงไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตักเตือนเพราะสุดท้ายสายตาที่จับจ้องจะมองว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยและหละหลวมเกินไปหรือไม่
คือเขามีการย้ายหลักเขต ด้วยสาเหตุให้มีการย้ายหลักเขตลงมาก็ทำให้อาจจะช่วงแรกมาตรวจสอบแล้วอยู่ในหลักเขตนะครับแล้วเราก็ต้องทำเรื่องตั้งหลักเขตไปยังส่วนกลางเพื่อให้มาซ่อมหลักเขตเพื่อไปยังจุดเดิม
คอลัมน์หมายเลข 7 โทรศัพท์สอบถามไปยังเจ้าของรีสอร์ทและร้านอาหารให้ข้อมูลอีกด้านว่าได้ซื้อที่ดินพร้อมร้านอาหารมาจากตำรวจนายหนึ่งซึ่งในขณะนั้นตนเองยังไม่เห็นหลักเขตที่ปักเอาไว้แต่ยืนยันหากผิดจริงพร้อมรื้ออาคารออกโดยทันที อย่างไรก็ตามล่าสุดมีคำสั่งจากจังหวัดศรีสะเกษให้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดย่อยซึ่งมีนายอำเภอภูสิงห์เป็นประธานเพื่อดำเนินการกับผู้บุกรุกเช่นเดียวกับปปช.ประจำจังหวัดศรีสะเกษซึ่งหลังจากนี้ก็จะนำเรื่องดังกล่าวเข้าคณะทำงานเพื่อติดตามผลการดำเนินการและตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต่อไป คอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีครับ